โอ้โหรถสวยว่ะ Xpander GT รุ่นนี้ แม่แต่งอย่างสวยเลย อ้าว หมอทำอะไรอ่ะ
ครับอ๋อก็วันนี้หมอจะมา เตรียมส่งมอบรถลูกค้าครับก็คือมาเช็คความเรียบร้อยของลูกค้า
อ๋อ อ๋อ
นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการส่งรถลูกค้าแล้ว
เออ รถสวยรถสวยแต่งอะไรลูกค้าบ้างอ่ะโอ้โห
อ่าเดี๋ยวหมอพาไปดูด้านหน้าเลยครับผม
โอเค
อ่านะครับ ก็รถคันนี้นะครับผม Xpander GT สี่บอลนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็รุ่นนี้อ่าแต่งเช็คความเรียบร้อยเพื่อเตรียมตัวส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าหมอเนี่ยแถมอะไรให้ลูกค้าได้บ้างนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะแถมในเรื่องของชุดแต่ง ทรงสปอร์ตไรเดอร์ M นะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมลายสีแดงตัดกับตัวรถนะครับผมตัวนี้เลยนะครับอ่านะครับผม แล้วก็ มีโลโก้ให้ด้วยนะครับผมเป็นไรเดอร์นะครับตรงนี้ นะครับผมอ่าแล้วก็ ส่วนตรงฝากระโปรงเนี่ยอันนี้มอสแถมโลโก้ Xpander ให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าอ่าวันนี้มอสยังไม่ติดตั้งเราขายเครื่องสีก่อน
อ๋อ แถมด้วยแต่ว่ารอขัดเคลือบสีก่อนแล้วก็จะติดให้ลูกค้าอีกทีหลัง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้โอเคเลยสวยสวย
แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเป็นลายตัดแดงนะครับผมตรงนี้นะครับผมอ่า
อันนี้ทรงไรเดอร์ใช่ไหมครับเนี่ย
โซนไรเดอร์ครับพี่ตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อ สปอร์ตสวยเลย
ส่วนตรงประตูนะครับก็จะมีในเรื่องของเบ้ามาจับเป็นรอยสีดำด้านนะครับ
ขอมือจับกันรอยสีดำด้าน
มีอักษร Xpander ด้วยนะครับผมอ่า
อ่ะถ้าลูกค้าไม่เอาสีดำได้ไหมอ่ะ
ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันมีสีโครเมียม
อ๋อมีโครเมียมด้วยนะ
แล้วก็ดำเงาอ่า
อ๋อสีเงินนะโอเค
นะครับ แล้วก็ถัดถัดมานะครับก็จะมีเรื่องของคิ้วกันศาสตร์นะครับคิ้วกันศาสตร์เนี่ยก็มีคำว่า Xpander เหมือนกันนะครับผมสี่สี่ด้านเลยนะครับ
โอเคสวยๆเลย
แล้วก็ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็แถมอ่าสเกิร์ตสปอร์ตไรเดอร์ M นะครับผมเหมือนเหมือนกันเลยนะครับเป็นท่อเหลี่ยมคู่นะครับ ท่อเหลี่ยมคู่แล้วก็
อืม โอ้
มีเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับ
โอ้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นไปอีกนะมีเสียงโห
อ่า ใช่ นะครับ ส่วนในเรื่องของ ประตูท้ายนะครับผมอันนี้เป็น ท้ายไฟฟ้านะครับก็คือคุณลูกค้าเนี่ยอ่าซื้อติดอุปกรณ์เพิ่มต่างหากนะครับผมตัวนี้
โอ้โห อ๋ออันนี้อันนี้ก็คือลูกค้าซื้อเพิ่มใช่ไหมใช้ไฟฟ้าเฮ้ยสะดวกสบายดีนะแล้วเวลาปิดอ่ะเวลาปิด
ใช่ใช่ครับ ครับผม ปิดก็อ่า
อ๋อเขามีปุ่ม
มีปุ่มให้ก็คือระบบปิดเปิดเนี่ยมีอยู่สามจุด
อ่าฮะ
นะครับด้านท้ายหนึ่งจุด
ด้านท้ายหนึ่งจุด
ด้านหน้าหนึ่งจุดแล้วก็ตรงรีโมทหนึ่งจุดเป็นสามจุดครับผม
อ๋อก็คือได้สามที่ก็คือที่ฝาท้ายเอง
ใช่ ใช่ครับผม
ที่รีโมทแล้วก็ทำปุ่มเสริมที่ด้านหน้าอ๋อโอเคไหนลองปิดดูหน่อย
ใช่แล้ว ใช่ครับ ครับผม
smooth ไหม smooth ไหม
อ่า
โอเคนุ่มนวล
อ่าก็ประมาณนี้ครับ
ก็เปิดก็เราก็กดที่ฝาท้ายปกติใช่ไหมฮะ
ก็กด ใช่ครับผมเปิดที่ปกติเลยฝาท้าย
โอเค
แล้วก็ภายในนะครับผมภายในเนี่ยมอสแถมในเรื่องของ ถาด ถาดท้ายด้วยนะครับสำหรับวางของนะครับผม
ฝาท้ายอ๋อ โอเคเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
แล้วก็จะมี ใช่ครับผมแล้วก็จะมีเรื่อง
ของหกขี้ฝุ่นอะไรพวกนี้แล้วยกมาทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องของชุดพรม วี ไอ พี เข้ารูปด้วยนะครับผมตัวนี้เลย
อ๋อ
สวยๆงามๆแบบนี้เลยทั้งคันเลยครับพี่
อันนี้ทั้งคันไหมเนี่ยให้ให้โอ้โห สีดำนะสีดำสวย
ให้ทั้งคันเลยใช่
อ่ะถ้าลูกค้าไม่เอาสีดำอ่ะได้ไหมอ่ะ
จำรู้ ก็มีลายให้เลือกเหมือนกันครับผม
อ๋อก็คือเลือกสีได้เลือกเลือกอ่าจะเอาสีดำได้แดงอะไรอย่างงี้ก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ ได้หมดเลยครับผม
โอเค
อ่านะครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าแต่งครบเลยนี่
แล้วก็ส่วนห้องโดยสารนะครับ
อ่าห้องโดยสาร
ห้องโดยสารก็มีชุดพรมเห็นไหมครับชุดพรมเข้ารูป
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถัดมาก็มีหน้าจอขนาดสิบสองนิ้วหน้าจอเนี้ยจะลิงก์กับจอได้นะครับผม
อ๋อจอเป็นจอกลางนะ
ใช่จอกลาง
อันนี้ก็คือเปิด YouTube อยู่ใช่ไหมจากจอหน้า
ใช่แล้วครับ
ก็แสดงผลมาจากจอจอหน้าสะท้อนมาที่ข้างหลังก็คนข้างหลังก็คือดูหนังดูหนังเลยได้เลย
ได้เหมือนได้เหมือนเดิม
โอเค เปลี่ยนภูมิเปลี่ยนเพลงก็คือจากจอหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นจอ Android นะครับจอหน้าเก้านิ้วนะครับจอหลังสิบสองนิ้วก็ มีลูกหรือว่าเด็กเล็กนะครับนั่งข้างหลังก็สามารถก็เปิดการ์ตูนดูได้เลยเนาะ
อ่าใช่แล้วครับ
โอเค
ส่วนห้องของผู้คนขับนะครับผม
อันนี้คือทั้งคันจริงๆนะ ชุดพรม
ทั้งคันเลยชุดพรมนะครับผม
เป็นชุดพรม วี ไอ พี ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จอของด้านหน้าก็เปลี่ยนให้เป็นจอ Android นะครับ ขนาดสิบนิ้วนะครับผม
อ๋อ
อ่าแล้วอ่ารับรองบลูทูธเชื่อมต่อไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับมีระบบนำทางด้วย จี พี เอส นะครับผมตัวนี้
อ๋อถ้าเปลี่ยนเพลงอ่ะเราก็คือจิ้มไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเออ ก็ใช้งานง่าย
แล้วก็มีเรื่องของอ่าช่อง fast charge ด้วยนะครับผมข้างล่างเลย
อ๋อ ก็คือเพิ่มช่อง
นะครับ
fast charge มา
ใช่
ให้ลูกค้า
แล้วก็มีเรื่องของกล้องบันทึกรถยนต์ด้วยนะครับนี่
ไหนกล้องไหนกล้อง
นี่ครับ
อ๋อติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ให้ด้วย
แต่ว่ายัง ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ลูกค้านะครับผม
อ๋อคือยังไม่ได้ติดกาวติดที่กระจกให้ทำไมอ่ะทำไมไม่ติด
ใช่ใช่ครับ ก็เดี๋ยว แต่งตั้งอ่าภายในวันนี้ให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อคือรถยังไม่เรียบร้อย
รอขายเคลือบสีใช่ครับผม
อ๋อฟิล์มเพิ่งติดมาด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็คือจะติดใน
รอให้ฟิล์มแห้งด้วย
ติดในลักษณะนี้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือเห็นเห็นเขาบอกว่ามันเปิดเปิดดูได้เลยใช่ไหม จากที่แอป
เปิดแล้วดูจากจอหน้าเลยครับ
โอเค
อ่าไอเลื่อนเลื่อน
อ่าในในร่องในในร่องหน่อยเปิดดูหน่อย
เลื่อนไปครับผม
อ่าสมมติกล้องมันอยู่ตำแหน่งตำแหน่งนี้
นี่ครับผมนี่
อ่า
ปึ๊บอ่า
อ๋อ โอเคอ๋อนี่
ก็จัดแสดงผล ผ่านหน้าจอของ ขนาดสิบนิ้วครับผมตัวนี้
ก็คือเวลาเดินทางมันก็บันทึกปกติเลย
บันทึกปกติก็คือลูกค้าสตาร์ทรถเมื่อไหร่เนี่ยก็วิดีโอนี้ก็จะบันทึกปกติเลย
เออ อ่านี่ครับอ้อ อันนี้อันนี้อันนี้ตากล้องนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเค โอ้ถือว่าโอเคเลย
ก็ประมาณนี้ครับผม
ก็โอ้โห
ก็เนี่ยครับอ่าที่บอกไปก็คือท้ายท้ายไฟฟ้าเนี่ยเปิดได้สามจุดอ่าคอนโซลด้านหน้านะครับผมแล้วก็ท้ายไฟฟ้าแล้วก็รีโมทนะครับผมอ่า
ครับผม อ๋อปุ่มปุ่มปุ่มเปิดปุ่มเติมตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าไหนไหนลองปิดหน่อยลองปิดหน่อยลองมอลองปิดหน่อยครับ ปึ๊บ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อโอเค
นะครับก็ ทั้งหมดนี้เนี่ยอันนี้หมอแถมให้ลูกค้านะครับผมก็คือชุดแต่งจัดเต็มเลยนะครับ
แต่งจะเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับผม
ก็คือลูกค้าได้แบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลยของแถมเนี่ยอันนี้มอแถมให้จัดเต็มเลยทั้งคันเลยนะครับผมยกเว้นท้ายไฟฟ้านะครับผมท้ายไฟฟ้าคุณลูกค้าก็ซื้อเพิ่มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวมอสซื้อในราคาของเซลล์ให้เป็นราคาพิเศษนะครับผมตอนนี้
อ๋อราคาพิเศษเลยนะ
นะครับผมใช่นะครับ
ก็คือได้ชุดแต่งได้จอ ได้อ่าของแถมชุดพง วี พี อะไรเงี้ยก็คือได้หมด
ใช่ครับกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ได้หมดเลย
ใช่ไหมครับ เบ้ามือกันศาสตร์
โลโก้ Xpander นะครับผมฝากระโปรง
อ่าเซ็นเซอร์ถอยหลังโลโก้ที่ฝากระโปรงหน้าก็มีให้นะครับแล้วก็อ่ากล้องบันทึกหน้ารถยนต์ก็มีให้
ใช่ใช่แล้วครับ
fast charge อีกนะครับอ๋อแล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งอีกนะครับแล้วก็ของแถมอะไรอีกมากมายพวกถาดท้ายอะไรอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
โอเคพูดไม่หมดเลยเนาะแล้วแล้วโปรโมชั่นนะครับเป็นไงครับ
ก็โปรโมชั่นของมอสนะครับผมก็ตอนนี้ มีเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขคือคุณลูกค้าเนี่ยต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งประมาณไม่เกินสี่ปีนะครับผมสี่สิบแปดงวดนะครับ
ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับดาวยี่สิบห้า
ใช่แล้วก็
สี่ปีเท่านั้น
อีกแคมเปญหนึ่งก็คือแคมเปญดาวต่ำนะครับผม
ครับ
ใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนี่คือจบเลยนะครับผมอ่าอันนี้คือแคมเปญดาวต่ำ
อ๋อ ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยจะใช้เงินดาวก็ดาวต่ำก็ได้ก็คือ
ใช่แล้ว
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยจบเลยได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่
โอเค
นะครับผมก็ท่านใดเนี่ยคันนี้เนี่ยรายละเอียดหรืออยากเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาที่โชว์รูมมิซูมิตซูบิชิสาขานวมินทร์ห้าสิบนะครับผม
ว่าลูกครับผม
นะครับผมก็ ช่องทางการติดต่อของมอสนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมหรือจะ add ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม มอสก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมก็บริการเต็มที่ครับผมสำหรับวันนี้มอสขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ